สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 79 จากเมื่อวานนี้ 73 สัปดาห์นี้มีการพูดถึง Gen Z หรือ Gen Z ค่อนข้างเยอะ เกี่ยวกับอิทธิพลของ Gen Z ที่จะเข้ามามีบทบาทต่ออุตสาหกรรมคริปโต ข่าวนี้เขาบอกว่าชัยชนะเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์ส่งผลให้นักลงทุนคริปโตที่เป็น Gen Z เนี่ย พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ นะครับ Gen Z คือคนที่เกิดตั้งแต่ 1997 ถึง 2012 อายุระหว่าง 12 ถึง 27 ปี นะครับ ข้อมูลจาก Crypto Exchange Bitget นะครับเขาบอกว่า หลังทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ย ยอดของ Gen Z ที่เข้ามาลงทะเบียนกับ Exchange พุ่งขึ้น 683%เฉพาะเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย Gen Z ลงทะเบียนกับ Exchange 844,000 คนเพื่อนๆ นึกภาพเม็ดเงินที่เข้ามานะ เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนำทีมโดยสหรัฐอเมริกา และก็ประเทศอย่างโปแลนด์อย่างบราซิล Gen Z เนี่ยกำลังจะมามีอิทธิพลต่อตลาดคริปโต และจะเป็นผู้เล่นสำคัญเป็นคลื่นต่อไปของอุตสาหกรรมคริปโต ซึ่งก็ make sense นะคนใหม่ก็ต้องเป็น Gen ใหม่นะครับ ใครที่ตามพวก survey เกี่ยวกับ Gen Z เนี่ย อาจจะเห็นบทความประมาณนี้นะบทความนี้เขาบอกว่า Gen Z เนี่ยทำงานด้วยยากมาก Buying a home seems impossible for Gen Z นะการซื้อบ้านเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยของ Gen Z ส่งผลให้ Gen Z เนี่ยส่วนใหญ่ lease นะเช่า subscribe ทุกอย่างเช่าหมด นะครับ และที่เห็นบ่อยสุดนะ Gen Z the most impatient generation นะ Gen Z เป็น Gen ที่ใจร้อนมาก อยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนี้ อยากรวยต้องรวยเดี๋ยวนี้ นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวล เป็น survey นะเป็น survey ที่พูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับ Gen Z ตรงนี้ไม่พูดถึง Gen Z ที่อยู่ในช่อง DuuTorPai นะในช่องนี้เป็น Gen Z รุ่น Limited เป็นคนมีvision เป็นสายถือ นะครับ ส่วนตัวเนี่ยเพื่อน ผมมองว่าทุก gen เหมือนกันหมดนะทุก gen เนี่ย ถูก ตำหนิว่าใจร้อน นะรุ่นเราตอนเรา 17 18 เราก็หลายคนมองว่าใจร้อน นะทำอะไรด้วยทำงานกับผู้ใหญ่ค่อนข้างยาก รุ่นพ่อเรารุ่นลุงเรารุ่นปู่เราก็เป็นอย่างนั้นนะรุ่นเรา ทุกคนที่อายุ 17 18 เนี่ย เรารู้ว่าเราเก๋าเราคิดว่าเราทำได้ นะเราถึงเห็นเด็กอายุ 17 18 ไล่ตีกัน เราไม่เห็นคนอายุ 40 50 ยกพวกไล่ตีกันตั้งแต่เสาวรียันมาบุญครองถือไดย่าเราไม่ค่อยเห็น นะครับ เมื่อวานเราพูดถึงอะไร เราพูดถึงซื้อถืออดทนรวย นะ Gen Z เนี่ยตอนนี้แก่สุดอายุ 27 ปี เด็กสุดอายุ 12 ปี นะครับเด็กสุดเนี่ยเกิดมาเห็นบิตคอยน์เลย นะ นี่คือ gen ที่หนีไม่พ้นของแพงเพื่อนๆ Gen Z จะเป็น gen ที่ ผมเชื่อว่า ต้องซื้อโซลาร่าในราคาหลักแสน อาจจะซื้อ ETH ในราคาครึ่งล้าน ซื้อ XRP หลักพันแน่นอน แล้วต้องมีการคุยกันว่า เอ้ยเนี่ยเพิ่งได้ Dogecoin มา 400 กว่าบาท มันต้องได้เห็น นะครับ คนที่เป็น Gen Z ที่ดูอยู่เนี่ย อาจจะมองว่า โอ้โห ไม่แฟร์นะไม่แฟร์ gen พวกเราก็เหมือนกันนะ gen พวกเราเนี่ยเพื่อนๆ เราซื้อหุ้นราคาหลักร้อยจากใคร เราซื้อจาก Baby Boomer Baby Boomer ซื้อมาหลักสิบ Baby Boomer มองพวกเราด้วยหางตา มองแบบ ลูกกระจอกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ นะครับ เพราะนั้น วันที่ราคาของตลาดคริปโตมันแบบผันผวนเนี่ยเพื่อน เราคิดง่ายๆเลย เราคิดว่าเราถูกจ้างให้ถือ เหมือนที่ gen ก่อนๆเราจ้างเขาให้ถือนะเราจ้าง gen ก่อนๆถือหุ้นให้เรา นะครับ เหมือนกับที่ดินที่พวกเราซื้อทุกวันนี้ นะเราซื้อที่ดินผู้กันหลักล้านเนี่ย เจ้าของที่ดิน ซื้อมาหลักหมื่นหลักพัน นะที่กรมที่ดินเนี่ยจะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ยิ้มแย้ม มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะ พวกเรานี่ผ่อนด้วยน้ำตา นะครับ เพราะนั้น รอแป๊บหนึ่ง รอให้เจนต่อไปเนี่ยเรียนลูกเสือก่อน เรียนรอดอให้จบ ฝึกงานให้จบ รอให้เขาเก็บเงิน ถึงวันนั้นเราจะมอบพอร์ตทั้งพอร์ตให้เขา ในราคาย่อมเยา วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม